แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน 23 เมษายน 2565 ฟังทางนี้นะคะ คลังเปิดคุณสมบัติผู้มีสิทธิ์ลงทะเบียนคนจนรอบใหม่ คลังเปิดคุณสมบัติผู้มีสิทธิ์ลงทะเบียนคนจนรอบใหม่ ระบุต้องมีรายได้ส่วนตัวไม่เกิน 100,000 บาท และเฉลี่ยครอบครัวละไม่เกิน 100,000 บาท เงินฝากไม่เกิน 100,000 บาท มีบ้านไม่เกิน 25 ตารางวา ห้องชุดไม่เกิน 35 ตารางเมตร ไม่มีบัตรเครดิต หนี้บ้านไม่เกิน 1.5 ล้านบาท หนี้รถไม่เกิน 1 ล้านบาท คืบหน้าจากกระทรวงการคลังนะคะ ได้เปิดเผยว่า กระทรวงการคลังได้กำหนดคุณสมบัติสำหรับผู้ที่สามารถลงทะเบียนรับสวัสดิการรัฐเพิ่มเติมหรือบัตรคนจนนะคะ รอบใหม่ปี 2565 ซึ่งกระทรวงการคลังจะเปิดให้ลงทะเบียนในเร็วๆนี้ โดยบุคคลที่เข้าข่ายต้องมีสัญชาติไทย อายุตั้งแต่ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะคะ บุคคลที่เข้าข่ายไม่ได้รับสิทธิ์นะคะ ฟังดีๆ ภิกษุสามเณรนักพรตหรือนักบวช ผู้ต้องขัง ผู้ถูกกักกัน ผู้ต้องกักกัน ข้าราชการ พนักงานราชการ พนักงานลูกจ้าง เจ้าหน้าที่ หรือผู้ปฏิบัติงานในหน่วยงานของรัฐ ที่ได้รับค่าตอบแทนจากหน่วยงานของรัฐนะคะ เว้นแต่บุคคลดังกล่าวได้รับค่าตอบแทนไม่เกิน 100,000 บาทต่อปี ผู้รับบำเหน็จรายเดือน ผู้รับบำนาญปกติ หรือเบี้ยหวัดจากส่วนราชการ ข้าราชการการเมือง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และสมาชิกวุฒิสภา ในส่วนของรายได้นั้นผู้ลงทะเบียนต้องมีรายได้ไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปี ในช่วงระยะเวลาใดเวลาหนึ่ง รายได้เฉลี่ยครอบครัวของผู้ลงทะเบียนไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปี ในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งนะคะ การคำนวณรายได้เฉลี่ยครอบครัวของผู้ลงทะเบียนคำนวณได้จากการรวมรายได้ของผู้ลงทะเบียน และสมาชิกในครอบครัวของผู้ลงทะเบียน หารด้วยจำนวนบุคคลทั้งหมดในครอบครัวนะคะสำหรับทรัพย์สินทางการเงินได้แก่เงินฝาก สลากพันธบัตร และตราสารหนี้ภาครัฐ โดยทรัพย์สินทางการเงินของผู้ลงทะเบียน มีมูลค่าไม่เกิน 100,000 บาทต่อคน ณ เวลาใดเวลาหนึ่งนะคะ ทรัพย์สินทางการเงินเฉลี่ยของครอบครัวผู้ลงทะเบียนมีมูลค่าไม่เกิน 100,000 บาทต่อคน ณ เวลาใดเวลาหนึ่ง การคำนวณทรัพย์สินทางการเงินของครอบครัวผู้ลงทะเบียน คำนวณได้จากการรวมมูลค่าทรัพย์สินทางการเงินของผู้ลงทะเบียนและสมาชิกในครอบครัวของผู้ลงทะเบียนด้วยจำนวนบุคคลทั้งหมดในครอบครัวนะคะ มาดูด้านอสังหาริมทรัพย์นั้น ผู้ลงทะเบียนต้องไม่มีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ หรือมีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ณเวลาใดเวลาหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะ 1. ที่อยู่อาศัยที่เป็นที่ดินและสิ่งปลูกสร้างบ้านพร้อมที่ดิน กรณีที่อยู่อาศัยอย่างเดียว บ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ ห้องแถว และตึกแถวต้องมีพื้นที่ไม่เกิน 25 ตารางวา ห้องชุดต้องมีพื้นที่ไม่เกิน 35 ตารางเมตร กรณีเป็นที่อยู่อาศัยและใช้ประโยชน์จากที่ดินเพื่อการเกษตร ต้องมีพื้นที่ไม่เกิน 10 ไร่ หรือในกรณีที่ใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการอื่น ที่ไม่ใช่เพื่อการเกษตรต้องมีพื้นที่ไม่เกิน 1 ไร่ 2. ที่ดินแยกที่อยู่อาศัย ในกรณีใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการอื่นที่ไม่ใช่เพื่อการเกษตร ต้องมีพื้นที่ไม่เกิน 1 ไร่ ในกรณีที่ใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการเกษตรต้องมีพื้นที่ไม่เกิน 10 ไร่ นอกจากนี้จะต้องมีหนังสือรับรองการทำประโยชน์และหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์หรือมีหนังสือดังกล่าวเพื่อ แต่เมื่อรวมกับกรณีที่อยู่อาศัยและที่ดินข้างต้น จะต้องมีพื้นที่ไม่เกิน 1 ไร่ หรือ 10 ไร่แล้วแต่กรณีนะคะ ณ เวลาใดเวลาหนึ่ง ทั้งนี้ผู้ที่ลงทะเบียนที่มีรายชื่อเป็นเกษตรกรตามฐานข้อมูลของหน่วยงานของรัฐ หรือได้รับอนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่เพื่อเกษตรกรรมให้ถือว่าผู้ลงทะเบียนใช้ประโยชน์จากที่ดินเพื่อการเกษตร สำหรับอสังหาริมทรัพย์ของผู้ลงทะเบียน และสมาชิกในครอบครัวของผู้ลงทะเบียน จะต้องไม่มีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์หรือกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ณเวลาใดเวลาหนึ่ง จะต้องเป็นไปตามเกณฑ์ดังต่อไปนี้นะคะ ที่อยู่อาศัยที่เป็นที่ดินและสิ่งปลูกสร้างบ้านพร้อมที่ดิน ในกรณีอาศัยอยู่อย่างเดียวกรณีผู้ลงทะเบียน และคู่สมรสเป็นเจ้าของที่ดินที่มีลักษณะเป็นบ้านเดียวทาวน์เฮาส์ห้องแถวและตึกแถวแยกจากกัน ไม่ว่าจะเป็นบุคคลอื่นเป็นเจ้าของรวมด้วยหรือไม่ก็ตามส่วนที่เป็นกรรมสิทธิ์ในที่ดินของผู้ลงทะเบียน และคู่สมรสแต่ละคนต้องมีพื้นที่ไม่เกิน 25 ตารางวานะคะ กรณีผู้ลงทะเบียนและคู่สมรสเป็นเจ้าของที่ดินที่มีลักษณะเป็นบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์ห้องแถวและตึกแถวร่วมกัน ไม่ว่าจะมีบุคคลอื่นเป็นเจ้าของร่วมหรือไม่ก็ตาม ส่วนที่เป็นกรรมสิทธิ์ในที่ดินของผู้ลงทะเบียนและคู่สมรสต้องรวมกันแล้วมีพื้นที่ไม่เกิน 25 ตารางวา กรณีผู้ลงทะเบียนและคู่สมรสเป็นเจ้าของห้องชุดแยกจากกัน ไม่ว่าจะมีบุคคลอื่นเจ้าของรวมด้วยหรือไม่ก็ตาม ส่วนที่เป็นกรรมสิทธิ์ในห้องชุดของผู้ลงทะเบียนและคู่สมรสแต่ละคนต้องมีพื้นที่ไม่เกิน 35 ตารางเมตร กรณีผู้ลงทะเบียนและคู่สมรสเป็นเจ้าของห้องชุดร่วมกัน ไม่ว่าจะมีบุคคลอื่นเป็นเจ้าของรวมด้วยหรือไม่ก็ตามนะคะ ส่วนที่เป็นกรรมสิทธิ์ในห้องชุดของผู้ลงทะเบียนและคู่สมรสต้องมีพื้นที่ไม่เกิน 35 ตารางเมตร กรณีเป็นที่อยู่อาศัยและใช้ประโยชน์จากที่ดินเพื่อการเกษตรต้องมีพื้นที่ไม่เกิน 20 ไร่ หรือในกรณีใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการเกษตร จะต้องมีพื้นที่ไม่เกิน 2 ไร่สำหรับที่ดินที่แยกที่อยู่อาศัยนั้นในกรณีที่ใช้ประโยชน์ที่ดิน เพื่อการอื่นที่ไม่ใช่เพื่อการเกษตรต้องมีพื้นที่ไม่เกิน 2 ไร่ ในกรณีใช้ประโยชน์เพื่อการเกษตรต้องมีพื้นที่ไม่เกิน 20 ไร่ ต้องไม่มีหนังสือรับรองการทำประโยชน์และหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์หรือมีหนังสือดังกล่าวนะคะ เมื่อรวมกับอสังหาริมทรัพย์ข้างต้นจะต้องมีพื้นที่ไม่เกิน 2 ไร่หรือ 20 ไร่ แล้วแต่กรณีณเวลาใดเวลาหนึ่ง ทั้งนี้หากมีผู้ลงทะเบียนหรือสมาชิกในครอบครัวของผู้ลงทะเบียนอย่างน้อย1คน มีรายชื่อเป็นเกษตรกรตามฐานข้อมูลของหน่วยงานรัฐ หรือได้รับอนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตพื้นที่ปฏิรูปที่ดิน เพื่อเกษตรให้ถือว่าผู้ลงทะเบียนและสมาชิกในครอบครัวของผู้ลงทะเบียนใช้ประโยชน์จากที่ดินเพื่อการเกษตร นอกจากนี้ผู้ลงทะเบียนจะต้องไม่มีบัตรเครดิตณเวลาใดเวลาหนึ่ง และต้องไม่มีหนี้สินสำหรับที่อยู่อาศัยรวมกันไม่เกิน 1.5 ล้านบาท และวงเงินกู้สำหรับยานพาหนะไม่เกิน 1 ล้านบาทนะคะ อัปเดตนะคะ คลังเปิดคุณสมบัติผู้มีสิทธิ์ลงทะเบียนคนจนรอบใหม่ อัปเดตล่าสุด 23 เมษายน 2565